สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng News Update ซึ่งวันนี้ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันเคลื่อนไหว Sideways ในกรอบที่แคบลง หลังจากที่ปรับตัวลดลงในระดับต่ำสุดในรอบเกือบหนึ่งเดือน เนื่องจากนักลงทุนรอการประชุมธนาคารกลางสหรัฐเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเงินเฟ้อและนโยบายการเงินในอนาคต ในขณะที่นักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์ได้มีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มอภิปรายเกี่ยวกับการปรับลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณในการประชุมวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนี้ แต่ก็คาดว่าเฟดจะยังคงไม่เปิดเผยแผนการดังกล่าวต่อสาธารณชนจนกว่าจะถึงเดือนสิงหาคมหรือเดือนกันยายนปีนี้ ซึ่งรายงานการประชุมเฟดเดือนเมษายนชี้ว่าเจ้าหน้าที่เฟดบางคนได้ส่งสัญญาณว่าเฟดจะเริ่มอภิปรายเกี่ยวกับการปรับลดวงเงิน คิว อี ในการประชุมอีกไม่กี่ครั้งข้างหน้า หากเศรษฐกิจยังคงขยายตัวรวดเร็วจึงอยู่ในทิศทางที่จะบรรลุเป้าหมายของเฟด ทางด้านนายเจไบรสันหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จากบริษัทหลักทรัพย์เวลเชื่อว่าความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่เฟดเป็นการส่งสัญญาณว่าการพุ่งขึ้นของตัวเลขเงินเฟ้ออาจทำให้คณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี เล็งเห็นถึงความเร่งด่วนในการชะลอการใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินส่วนนายเบนนาร์ด ยารอส นักเศรษฐศาสตร์ของ Moody Analytics ได้มีการคาดการณ์ว่านายเจมส์โรพาวเวลหรือประธานเฟดอาจจะถูกผู้สื่อข่าวซักถามอย่างหนักเกี่ยวกับการปรับลดวงเงิน คิว อี ในระหว่างการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนภายหลังการประชุมในวันพุธนี้ ส่วนสำหรับคืนนี้สหรัฐจะมีการประกาศดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนพฤษภาคม ตลาดคาดว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายเดือน และเพิ่มขึ้น หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ยอดค้าปลีกเดือนพฤษภาคม ตลาดคาดการณ์ว่าลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ในเดือนเมษายนทรงตัว ดัชนีการผลิตรัฐนิวยอร์กเดือนมิถุนายน ตลาดคาดลดลงเหลือ ยี่สิบสองจุดสอง จากระดับ ยี่สิบสี่จุดสาม ในเดือนพฤษภาคม การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤษภาคม ตลาดคาดว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ในเดือนเมษายนเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหว Sideways ในกรอบที่แคบลง โดยมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ในขณะที่ราคาทองคำมีแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ส่วนสำหรับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐกลับมาอ่อนค่าเล็กน้อยและค่าเงินบาททรงตัว ส่วนทองคำแท่งในประเทศมีแนวรับ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท และแนวต้าน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้ค่ะก็หมดเวลาของ Hua Seng Heng News Update สามารถพบกันได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ